จะไปจ่ายทำไม สามร้อยเก้าสิบ เอาไปหารกับเพื่อนตัวเอง จะเหลือขวดละ สองร้อย ประหยัดไปอีกตั้งขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โปรสามแถมสองนะคะ ใครที่มีปัญหาหน้าเหี่ยวแก่หย่อนคล้อยหมองคล้ำไม่กระชับ เหนียงยานร่องน้ำหมากลึกนะคะ ลองใช้ดูเซรั่มไบอัพเขาให้ผลเหมือนฉีดโบท็อกซ์แต่ไม่ต้องไปเจ็บตัวอีกต่อไปแล้ว เป็นนวัตกรรมนาโนที่แบบที่เขาใส่อยู่ในนี้ได้รับรางวัลโนเบลจากประเทศฝรั่งเศส สอง ปีซ้อน เจ้าของคือพี่ตูนเจ้าของโรงงานผลิตครีมผลิตให้คนอื่นมาเป็นพันๆแบรนด์แล้วทีนี้เขาบอกว่าไหนๆเขาจะทำเอง ทุกอย่างต้องได้ผลและใส่ถึงและราคาจับต้องได้ตัวเอง เซ็ตคู่หัวเนี่ย ขวดแดงเนี่ยให้ฤทธิ์เหมือนไปฉีดโบท็อกซ์แต่ไม่ต้องเจ็บตัว แล้วตามด้วยครีมนะคะ ให้ทำให้หน้าเราฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลี ยิ่งออกแดดทำให้หน้าเราเงาชอบมากเลยตัวเองป้ากุ้งใช้มาแล้วหนึ่งเดือนคือแบบว่าอยู่ไม่ได้ต้องมาบอกเพื่อนๆ มันจะทำให้ปัญหาที่เราเคยเจอที่เราเคยแบบใช้อะไรมาก็งั้นๆ ใช้อะไรมาก็แบบอืมลองไปอ่านรีวิวก่อนไม่ต้องเชื่อนะคะ จัดไปเลยถ้าอยากทดลองก็แค่ขวดหนึ่งสามร้อยเก้าสิบจ่ายไป แต่ถ้าเพื่อนอยากประหยัดจัดโปรเซตนี้สามแถมสองประหยัดเข้าไปอีกจะไปจ่ายทำไมใช่ไหมอยู่ในตะกร้าไปอ่านรีวิวก่อนนะจ๊ะ